ฉันขอถามข่าวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนหรือเปล่าใช่หรือเปล่าเออไปหรือเปล่าคะ ไป เยี่ยมมากเลยตบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะน่ารักทุกคนเลยที่ทุกคนตั้งใจเรียน ฟังให้ดีนะคะการครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีค่ำคืนหนึ่ง ที่ สายลมพัดเอื่อยๆกำลังเย็นสบาย แต่ อย่าหลับนะ ก็มีดอกไม้ชนิดหนึ่งชื่อว่าดอกปุยฝ้ายลอยละล่องมาตามสายลมอยู่ในอากาศนั่นเองก็มีเจ้า อย่ากระพริบตานะคะว่ามีเจ้าอะไรเกิดขึ้นอ๋ออย่าเพิ่งกระพริบตานะคะ อ๋อก็มีเจ้า กระต่ายตัวหนึ่งนะ มีชื่อว่าเจ้าสีหมอก เจ้ากระต่ายตัวนี้ ชอบออกนั่งชมจันทร์ โอ้โห พระจันทร์เมื่อสักครู่เนี้ยเต็มดวงสวยจังเลย เป็นสีเหลืองด้วย แล้วแถมยังมีทุ่งหญ้าสีเขียวที่เรานั่งอยู่มัน <coughs> ขอโทษค่ะมันช่างตัดกันน่ามองงามตาเสียจริงเลย โอ้โห เจ้าสีหมอกบอกว่านั่นเองเราจึงชอบออกมานั่งชมพระจันทร์ทุกค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ในขณะที่กำลังนั่งชมเพลินๆนั่นเองก็มีเสียงเรียกมาว่าสีหมอกอยู่ไหนจ้าสีหมอกอยู่ไหนจ้า สีหมอกจ้าอยู่ไหนจ้าลูกใครเรียกแล้ว อ้าวเดี๋ยวคอยทายคุณครูนะอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับคุณแม่สีหมอกอยู่นี่ครับ แต่ปากของสีหมอกขานรับคุณแม่ว่า สีหมอกอยู่นี่ครับสีหมอกอยู่นี่ครับแต่ตาของสีหมอกก็ยังมองอยู่ที่ดวงจันทร์ไม่วางตาเลย คุณแม่ก็วิ่งออกมาเลย ออกมานั่งทำอะไรอยู่เนี่ยจ๊ะ แน่คุณแม่ก็วิ่งมาอย่างเร็วจีเลยถามสีหมอกว่าออกมานั่งทำอะไรอยู่นี่จ๊ะ แม่น่ะสงสัยจังเลยลูกออกมาได้ทุกวันเลย สีหมอกรีบ ออกบอกกับแม่ว่าอ๋อผมออกมานั่งชมพระจันทร์ไงฮะแม่ แม่ก็เลย อ๋อชมจันทร์เหรอจ๊ะฮะแม่เห็นไหมคะสีหมอกพูดเพราะด้วย แม่ลองมองสิครับคุณแม่ลองมองสิครับ พระจันทร์น่ะเวลาเต็มดวงน่ะ มีกระต่ายอย่างพวกเราอยู่ด้วยนะคุณแม่ อยู่ในนั้นด้วยเห็นไหมคุณแม่เห็นไหมคะ แม่บอกไหนล่ะไหนล่ะลูก ไหนอยู่ไหน ไหนพระจันทร์กระต่ายอยู่ในดวงจันทร์ไหนชี้ให้แม่ดูหน่อยสิลูก สีหมอกรีบชี้ใหญ่เลย แม่ดูเมฆบนท้องฟ้าสิเวลาที่แสงจันทร์สาดส่องอะดูสิสวยไหมครับสวยไหมครับสวยสิลูกแม่ตอบอย่างเอ็นดูเจ้าสีหมอกเลย สีหมอกเนี่ยอยากดูแบบนี้ตลอดไปตลอดไปเลย ฮะแม่ จะลูกแต่คืนนี้มันดึกแล้วลูกต้อง เข้านอนได้แล้วนะแล้วน้ำค้างมันเยอะด้วย เดี๋ยวจะไม่สบายไป พรุ่งนี้ตอนหัวค่ำ สีหมอกค่อยออกมาดูใหม่นะจ๊ะสีหมอกก็เป็นกระต่ายที่น่ารักเป็นลูกที่น่ารักฮะแม่ เชื่อฟังแม่เดินกลับเข้าบ้านไป วันต่อมา สีหมอกก็ ออกมาหาอีกแล้วตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่าเมื่อไหร่พระจันทร์จะมานะแล้วเมื่อไหร่ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไป เราจะได้ ชมพระจันทร์ในยามค่ำคืน เจ้าสีหมอกก็ออกมารอแล้ว แล้วมันจะได้ดูไหมอ่าเจ้าสีหมอกแม่ฮะแม่เมื่อไหร่จะมืดสักทีละครับ แม่ก็ถามว่าทำไมเหรอจ๊ะลูกก็สีหมอกอยากดูพระจันทร์เร็วๆนี้ฮะแม่ แม่ก็บอกว่าอ๋อใจเย็นๆสิครับเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็จะ เย็นแล้ว แม่จะออกไปดูพระจันทร์กับสีหมอกไหม แม่ แม่ก็รีบตอบเลยเอาใจลูกแน่นอน แม่ต้องออกไปดูกับลูกแน่ๆเลยสีหมอกก็ร้องชัยโยชัยโยดีใจจังเลย เย่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วเย่เย่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วดีใจจังเลยสีหมอกจะได้ดูพระจันทร์แล้วแต่เอ ทำไมวันนี้ท้องฟ้ามันออกสีแดงล่ะ สีหมอก ดีใจได้ไม่นานก็ต้องสงสัยกับสิ่งที่เห็นแล้วล่ะแม่ครับแม่ครับแม่ออกมาดูสิทำไมฟ้าเป็นสีแดง แม่บอกแม่ก็รีบวิ่งออกมาดูแล้วก็บอกโอ้สงสัยพายุจะมาแล้วล่ะจ้ะลูกอะพายุพายุคืออะไรฮะแม่ อะพายุคืออะไรฮะ แม่บอกว่า พายุก็คือ ลม แรงแล้วก็จะมีฝนตกหนักยังไงล่ะจ๊ะ อุ้ยแล้วอย่างนั้นดวงจันทร์จะมาเหรอฮะแม่ อุ้ยจะทำยังไงดี ทันใดนั่นเองสีหมอกเงยหน้าขึ้นไป อะไรเกิดขึ้น ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลย ฝนตกลงมาเสียงดัง สู้สู้จักจักจักเลยแม่ฮะแม่ฮะฝนตกแล้วมองไม่เห็นพระจันทร์เลยวันนี้ สีหมอกผิดหวังจังเลย ไม่ได้เห็นพระจันทร์เลยแม่ก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันตอนเนี้ยลูกเข้ามาอยู่ ในบ้านของเราก่อนเถอะบ้านของกระต่ายก็อยู่ในโพรงไม้นั่นเองอย่าออกไปตากฝนเลยเดี๋ยวจะไม่สบาย เออก็สีหมอกจะรอดูพระจันทร์นี่ฮะแม่สีหมอกเริ่ม ดื้อแล้วเห็นไหมคะ แม่ก็ปลอบอีกว่าก็ฝนตกหนักอย่างนี้มองไม่เห็นพระจันทร์หรอก รอให้พายุหมดก่อนแล้ววันหลังสีหมอกค่อยออกมาดูใหม่ดีไหมจ๊ะ วันเนี้ยเข้าไปหลบในโพรงไม้ก่อนเถอะเชื่อแม่นะ อ่าสีหมอกเป็น กระต่ายเป็นลูกที่ดีเห็นไหมคะก็ได้ฮะแต่แม่ต้องสัญญานะ ว่าวันหลังแม่จะต้องพาสีหมอกออกมาดูจันทร์ มาดูจันเจ้าอีกนะฮะ แม่บอกจ้าจ้าแม่สัญญา แน่ หลังจากฝนตกหนักนะ ติดต่อกันอยู่หลายวันเลย วันนี้ก็ไม่หยุดพรุ่งนี้ก็ตกอีกแล้วตกตอนเย็นด้วย โอ้ทำไม ทำไมเนาะ ฝนตกทุกวันเลยสีหมอกก็เลยไม่ได้ออกมาดูพระจันทร์เลย เอ๊แล้วเมื่อไหร่ล่ะท้องฟ้าถึงจะโปร่งใสสักทีหนึ่ง อ้าววันนี้ สีหมอกตื่นขึ้นมาโอ้ ชยโยชยโย ท้องฟ้าแจ่มใสแล้ววันนี้ไม่มีฝนเลยสีหมอกจะต้องได้ดูพระจันทร์แน่ๆเลยใช่ไหมฮะแม่ สีหมอกตะโกนด้วยความดีใจพร้อมทั้ง กระโดดโลดเต้นไปมา อย่างมีความสุข แม่ก็ตอบว่าใช่แล้วจ้ะลูกใช่แล้วจ้ะลูกเดี๋ยวเย็นๆลูกจะต้องได้ดูแน่ๆเลย คืนคืนนั้นนั่นเอง แม่ฮะแม่ฮะเราออกไปดูพระจันทร์กันเถอะ สีหมอกบอกอย่างกระตือรือร้นเลยแม่บอกไปสิจ๊ะ อ่าต่างก็มุ่งหน้าไปดู พระจันทร์ที่เนินทุ่งเหมือนเดิม สีหมอกบอกโอ้โห แม่ฮะทำไมพระจันทร์เหลือแค่ นิดเดียวล่ะ โธ่ อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมลูกสีหมอกอ๋อพระจันทร์เหลือนิดเดียวสีหมอกดูนะเขาเรียกว่า พระจันทร์ อะไรเอ่ยไม่ชัดเหรอ อ่า เขาเรียกว่าพระจันทร์เสี้ยวนะลูก มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เห็นไหมคะ พระจันทร์ก็จะเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเรียกว่าพระจันทร์เสี้ยวถ้าเสี้ยวแค่นี้แล้วมันจะเล็กลงอีกในที่สุดพระจันทร์ก็จะเป็นไงคะ ดับมืดลงแล้วมันก็จะกลับมาเต็มดวงอีกเป็นอย่างนี้สลับกันตลอดไป สีหมอกไม่ต้องร้องไห้หรอก อีกสิบห้าวันพระจันทร์ก็จะเต็มดวงเหมือนเดิม สีหมอกบอกจริงๆนะฮะแม่พระจันทร์จะต้องเต็มดวงเหมือนเดิมนะฮะ แม่บอกใช่สิลูกเอาละค่ำคืนนี้ดึกอีกแล้วดูพระจันทร์เสี้ยวแล้วสีหมอกก็กลับไป นอนได้แล้ว แล้ว ไม่นานเกินรอหรอกสีหมอกก็จะได้ดูพระจันทร์เต็มดวงอีกสีหมอก เจ้ากระต่ายน้อยก็เข้าใจทุกอย่างเลยแล้วก็เห็นพระจันทร์เสี้ยวสวยไม่แพ้พระจันทร์เต็มดวง กระต่ายแม่ลูกทั้งสองก็เป็นไงคะ ออออกไปนั่งชมพระจันทร์ทุกค่ำคืน อย่างมีความสุขตลอดไปเลยถึงเป็นพระจันทร์เสี้ยวกระต่าย เป็นไงคะสองแม่ลูกก็ชมอย่างมีความสุขนั่นเอง เห็นไหมคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงพระจันทร์ก็เปลี่ยนมีทั้งพระจันทร์เต็ม